แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวขนส่งแพร่ร่วมกับโรงพยาบาลแพร่มอบอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการ เพื่อให้ผู้พิการที่ได้รับความเดือดร้อนจากการประสบภัยที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนน ให้ได้รับอุปกรณ์ที่เหมาะสม ส่งผลให้ผู้พิการทุกท่านดำรงชีวิตประจำวัน และประกอบอาชีพได้ใกล้เคียงกับบุคคลทั่วไปค่ะ โดยวันนี้ 23 มกราคม 2566 เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที นายมานพ พุทธวงศ์ ขนส่งจังหวัดแพร่ เป็นประธานในพิธีมอบอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการ อันเนื่องมาจากการประสบภัยที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนน โดยมีนายแพทย์ยอดปิติ ตั้งตรงจิต รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลแพร่กล่าวรายงาน พร้อมด้วยนางสาวศิริรัตน์ ภูตตันติกุล นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคไม่ติดต่อ ซึ่งปฏิบัติหน้าที่แทนสำนักงาน สสจ.แพร่ และมีหัวหน้าส่วนราชการ แขกผู้มีเกียรติร่วมพิธีในครั้งนี้กว่า 50 คนค่ะ ซึ่งภายในงานนี้มีการมอบอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการจำนวน 3 ราย ประกอบด้วย นางจันเพ็ญ มโนรส รับมอบอุปกรณ์ชุดขาเทียมระดับใต้เข่าแกนใน และมีเท้าเทียมชนิดมีแรงส่ง และชุดเบ้าอ่อนขาเทียมใต้เข่าระบบเดือย นายผัด ยาใจ รับอุปกรณ์รถนั่งคนพิการแบบขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าชนิดปรับยืนได้ และเตียงนอนธรรมดาชนิดสามไก นางสาวดวงเนตร โสรส รับมอบอุปกรณ์รถนั่งคนพิการแบบขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าชนิดพับไม่ได้ เตียงนอนธรรมดาชนิดสามไก และที่นอนลม รวมเป็นจำนวนเงินทั้งหมด 294,500 บาทค่ะ ซึ่งโครงการนี้กรรมการขนส่งทางบก สำนักปลัดกระทรวงสาธารณสุขและกรมการแพทย์ ได้มีการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการจัดสรรเงินค่าอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการ อันเนื่องมาจากการประสบภัยที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนน โดยมีเจตจำนงร่วมมือกันเพื่อให้ความช่วยเหลือ และยกระดับคุณภาพชีวิตผู้พิการให้สามารถดำรงชีวิตประจำวัน และประกอบอาชีพได้ใกล้เคียงบุคคลทั่วไปค่ะ ซึ่งในปีนี้จังหวัดแพร่มีผู้พิการขอรับจัดสรรอุปกรณ์ช่วยเหลือทั้งหมด 3 รายค่ะ
จากงบประมาณจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก ในโอกาสนี้ข้าพเจ้าขอขอบคุณกรมการขนส่งทางบก ที่ได้เห็นความสำคัญของผู้พิการ ที่จะได้รับไปใช้ประโยชน์เพื่อให้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไป และขอขอบคุณบุคลากรของสำนักงานสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข และกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ที่ร่วมกันดำเนินการให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของกองทุน เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน สุดท้ายข้าพเจ้าขออวยพรให้ผู้พิการ และครอบครัวที่ได้รับอุปกรณ์ มีสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณครับ
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่ ผู้แทนของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ทางท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดแพร่นะครับ และก็สื่อมวลชน ทุกท่านนะครับทุกแขนงที่มาร่วมในงานวันนี้นะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่และ ผู้ที่เกี่ยวข้องและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เนื่องจากว่ากรมการขนส่งทางบกนะครับ ได้มีข้อตกลงร่วมกันนะครับ กับจัดหาอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการ ที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนนนะครับ เพื่อให้มีการ ดำรงชีวิตประจำวัน และการประกอบอาชีพได้อย่างเช่น หรือใกล้เคียงกับบุคคลปกตินะครับ ซึ่งการดำเนินการต่างๆ นั้นสำนักงานขนส่งจังหวัดในทั่วประเทศนะครับ จะมีหน้าที่ในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ในการรับคำขอ และการดำเนินการรับคำขอต่างๆนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกัน ก็เป็นคณะกรรมการร่วมในการพิจารณาคุณสมบัติของ ผู้พิการที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับคำขอในการ รับสนับสนุนอุปกรณ์ช่วยเหลือนะครับ 15 ที่เราได้พิจารณากันนะครับนี่นะครับที่มารับในวันนี้นะครับ ซึ่งก็มีทั้งในเรื่อง กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนสนับสนุน งบประมาณนะครับ ครับก็ ขอให้ผู้ที่ได้รับการจัดสรรนะครับนำอุปกรณ์ไปใช้ให้สมประโยชน์กับที่ได้ยื่นขอไว้นะครับ แล้วก็ ห้ามนำไป จำหน่ายจ่ายแจกหรือมอบให้กับผู้อื่นนะครับ ตรงนี้ ท่านจะต้องรักษา และก็ใช้ให้เป็นปกติของท่านนะครับ ซึ่งหากท่านนำไปจำหน่ายจ่ายแจกหรือมอบให้ผู้อื่นโดยที่ ผิดวัตถุประสงค์แล้วนะครับ ท่านเองจะต้องถูกตัดสิทธิ์ที่จะขอรับใหม่ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ทั้งนั้นก็ต้องขอให้ผู้พิการทุกท่านนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ และก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์นะครับ และ ทางโรงพยาบาลแพร่นะครับ ทางผู้อำนวยการผู้บริหาร และก็ทางบุคลากรทุกท่านนะครับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่นะครับ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ ที่มีส่วนในเรื่องของการพิจารณาการคัดเลือกนะครับ และก็การสนับสนุนต่างๆนะครับ ที่ให้ผู้พิการทุกท่าน ได้รับการสนับสนุนจัดสรรงบประมาณในครั้งนี้นะครับพิจารณาอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับผู้พิการนะครับ ซึ่งท่านจะได้นำไปใช้ให้สมประโยชน์ของท่านอย่างเต็มที่นะครับ และถือว่าเป็นภาระอย่างยิ่งนะครับ อันนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ และสุดท้ายก็คือต้องขอขอบคุณท่านให้เกียรติมาเป็นสักขีพยานในวันนี้นะครับ แล้วก็ มาร่วมเป็นสักขีพยานแล้วก็จะนำเรื่องต่างๆเหล่านี้ไปสื่อสารประชาสัมพันธ์ต่อไป ซึ่งของเราเองก็ในปี 2566 นี้ก็มีการพิจารณาคำขอไปแล้วนะครับพิจารณาปิดรับคำขอไปแล้ว แต่ว่าเร็วๆนี้จะมีการประชุมนะครับ เพื่อเป็นการคัดเลือกและจัดสรรสำหรับปีงบประมาณ 2566 นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ ร่วมกันในการสื่อสารประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็คงจะมีโอกาสต่อๆไปครับผมขอบคุณครับ
จากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ คุณศิริรัตน์ผู้ตันติกุลขอเรียนเชิญผู้แทนจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และที่สำคัญครับ แกนในและมีเท้าเทียมชนิดมีแรงส่งกับ ชุดเบ้าอ่อนขาเทียมใต้เข่าระบบเดือย นะครับ ซึ่งรวมแล้วมูลค่าถึง 96,000 บาท คุณจันเพ็ญ มโนรสครับ ขอเชิญครับท่าน ต่อไปนะครับ ครับต่อไปจะเป็นการมอบ รถนั่งแบบขับเคลื่อนด้วยระบบไฟสามไกล รวมทั้งสองอุปกรณ์มูลค่ารวม 100,000 บาท หนึ่ง มีอาการอ่อนแรงของแขนขาสองข้างใครจะได้รับนะครับ เพราะว่า ขับขี่ปลอดภัยใช้ถนนอย่างปลอดภัยนะครับ ครับ นี่ก็คือ ต้องพลิกตัวทุก2 ชั่วโมงเนาะ อ๋อได้ที่นอนลมไปด้วยเนาะไกลแล้วก็ที่นอนลมด้วยจะได้ช่วยลดการเกิดแผลกดทับนะครับโสรส ครับ เลย ใช่ครับซึ่งจะต้อง จริงแล้วมันก็เสียคนทำงานไปคนสองคนกระทบแน่ๆเลยนะอันนี้เนี่ย ที่มาของรายได้ของกองทุนนี้ก็คือหนึ่งในนั้นก็คือการประมูลป้ายทะเบียนเลขสวยนะครับ สื่อมวลชนเยอะเลย เราเป็น เครือข่ายการทำงานเป็นภาคีทำงานร่วมกัน
เจ้า อุบัติเหตุจากรถใช่ปะจ๊ะ
เห็นไหมครับเราก็ต่างก็มีความสุขร่วมกัน
อ๋อจ้ะรถชนหรือว่าลงเองจ๊ะ
นะครับ นะ พมนี่ต้องมาคนเดียวกันมาเท่าไหร่เนาะพี่พวกฟังกินยัง
อ๋อ
<laughs> กินแล้วยังแล้วก็ยังเจียละ ยังเจียนะเดี๋ยวนะโอ้ท่านสนส่งนะครับเราจะถ่ายภาพหมู่เพื่อเป็นที่หลอกครับจะขยับโต๊ะเนาะ
ยายยาย ยายเป็นมาเมินแล้วยังจ๊ะ
อ๋อโอเคครับงั้นยืน้แทรกตรงนี้ไหมยืนแทรกตรงนี้ก็ได้
โอ เกือบ 10 ปี เจ้า
ครับเรายืนแทรกอยู่
เจ้าเกิด
ดึง
อ๋อ
โอเค นี่สวยเลย
แต่ว่าเขาบ่เป็นหยังแต่ว่าเพียงแต่ กระดูกเขามันเอ็นมันขาดนะเจ้า
อ่ะอียายหลานของเสื้อแดงมาอยู่ตั้ง
เรียบร้อย
ปีวันนี้ปีได้รับของจากขนส่งนะปีมีความรู้สึกจะได้ของเจ้า
ดีใจครับ
ดีใจ แล้วตีปีเป็นเจ้านี่นะปีเป็นปีประสบอุบัติเหตุอย่างมานี่เจ้า
รถมันลงครับ
รถลงรถอย่างนะปี
รถเที่ยงครับ
รถมอเตอร์ไซค์ มาใดแล้วเจ้า
เบิร์ดแล้วครับ
เหมือนละสักปีสอง
30 กันยา
30 กันยาปีแล้วอ๋อเจ้า
พฤศจิกันยา ได้ปีไป
เจ้า
จำยังบอกใครได้
อ๋อ เห็นเกี่ยวกับสมองไหมคะเจ้าสมองอ๋อ
เข้าใจ
แล้วทุกวันนี้ไผดูแลเปิ้นอยู่เจ้า
ป้าเจ้า
เปิ้นมีครอบครัวกับค่ะ
ป้าเป็นอย่างก็เป็นใหญ่นะเจ้า เดี๋ยวแป๊บ
ตัวนั้นตัวเดียว90,000 กว่า
จะมีอีกไหมครับ
ก็ในปีพุทธศักราชงบประมาณ 2566 นี้ เราเองทางสำนักงานขนส่ง ได้เปิดรับคำขอและก็อยู่ระหว่างการพิจารณา จัดสรรให้กับผู้พิการที่ยื่นขอรับอยู่ครับ ซึ่งณตอนนี้มี ผู้ยื่นอยู่แล้ว 10 รายครับผม
ค่ะโครงการดีๆแบบนี้มีมานานหรือยังคะ
มีมาเกือบ10 ปีแล้วครับ เนื่องจากว่าเป็นเงินที่ได้จากการ เงินที่สะสมเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับ อย่างเช่นในเรื่องเงินที่ได้จากการประมูลหมายเลขทะเบียนรถสวยนะครับ แล้วก็เงินบริจาคของผู้มีจิตศรัทธาต่างๆครับที่สะสมเข้าในกองทุนครับ
ปีหนึ่งมีผู้มาขอใช้บริการรับของอย่างนี้เยอะไหมคะ
ในแต่ละจังหวัดก็จะแตกต่างกันไปครับผมอย่างของแพร่ ในรอบที่ผ่านมามี 13 ราย และครั้งหลังนี้ก็มี 3 รายนะครับในปี 2565 แต่ในปี 2566 นี้มี 10 รายครับที่อยู่ระหว่างการพิจารณาอยู่ครับ
ผู้พิการนี่เราเลือกผู้พิการจากตรงไหนคะ
ผู้พิการตรงนี้เนี่ยเป็นผู้พิการที่เกิดจากการประสบภัยจากการใช้รถใช้ถนนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นในการพิจารณา คัดเลือกผู้พิการที่ สมควรที่จะได้รับนั้นก็มีหน่วยงานที่เป็นคณะกรรมการในการพิจารณาอยู่นะครับ ทั้งในส่วนของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับ สำนักงานพัฒนา สังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ แล้วก็ทางโรงพยาบาลครับ อันนี้ครับ ร่วมกันครับ